ไทยฮอนด้าเคียงข้างผู้ประสบภัยน้ำท่วมเชียงราย เก็บกู้ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์แล้วกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไทยฮอนด้าร่วมกับตัวแทนร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าพร้อมด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ และอาสาสมัครจากทั่วประเทศ เดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงราย ภายใต้โครงการไทยฮอนด้าร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วม โดยออกช่วยเหลือเก็บกู้รถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและโคลนซึ่งตลอดการลงพื้นที่ได้ช่วยเหลือซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ไปแล้วทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คัน ครอบคลุมทุกกระบวนการตามมาตรฐานความปลอดภัยที่ดูแลโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่การเก็บกู้ ตรวจเช็ค และซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ เพื่อให้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถรับรถจักรยานยนต์กลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และปลอดภัย นอกจากการเก็บกู้และซ่อมแซมรถจักรยานยนต์แล้ว ไทยฮอนด้ายังได้ส่งมอบถุงยังชีพและสนับสนุนการขนส่งในพื้นที่น้ำท่วมที่เข้าถึงยาก ด้วยเรือยางติดเครื่องยนต์ฮอนด้าเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมหนัก การสัญจรทั่วไปไม่สามารถเข้าถึง โดยการขนส่งนี้ได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดส่งความช่วยเหลือไปยังชุมชนที่ต้องการอย่างรวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ ภายใต้โครงการไทยฮอนด้าเพื่อสังคมไทย ซึ่งมุ่งเน้นการฟื้นฟูรถจักรยานยนต์และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกวิกฤต ไทยฮอนด้าหวังว่าความช่วยเหลือครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยให้ชุมชนสามารถผ่านพ้นสถานการณ์อันยากลำบากไปได้ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ในอดีตที่ไทยฮอนด้าร่วมฝ่าฟันและยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทยเสมอมานั่นเอง